สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมอีกเช่นเดิมนะอีสานเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Bullet Angel นะครับหรือ Bullet Angel หรือที่เราเรียกกันว่า ในวงการเกมเขาเรียกกันว่า การเกมสิไม่ใช่การเกมเขาเรียกกันว่าเกม Xshot Mobile นะครับก็คือเหมือน Xshot มือถือนั่นแหละ เกมรูปแบบคล้ายกันเลยครับแบบเต้นแล้วเพิ่มเลือดก็มีนะแต่คือยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับผมยังให้ลงทะเบียนอยู่นะ ก็ผมจะให้ดูข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะบอกตรงเลยคือ ผมตื่นเต้นมากผมอยากเล่นมานานแล้วเว้ย คือถ้าทุกคนสะดวกก็ไปลงทะเบียนนะครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับผม เอาล่ะครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดของเกม Xshot Mobile หรือ Bullet Angel นะครับก็ใครชอบกดไลค์ใครชอบกดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องอีสานเกมมิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนคือลงที่ Facebook นะครับแล้วก็ไปดูที่ Play Store ด้วยนะครับผมว่าได้ลงทะเบียนเสร็จแล้วหรือยังนะครับ พอถึงวันที่เปิดตัวเกมผมจะมารีวิวเกมนี้กันถ้าโทรศัพท์ผมรองรับนะครับก็ใครชอบกดไลค์กดใช้เอ้ยกดไลค์กดแชร์กดใช้สิเฮ้ยไม่ใช่กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมนะครับผมพูดไป2รอบแล้วผมลืมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better.